สวัสดีครับแฟนรายการเจาะลึกเกษตรมืออาชีพที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ผมโอ๊ตยโสธรนะครับ จะนำพาท่านมาเยี่ยมชมวัด ที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแห่งหนึ่งของชาวจังหวัดอ่างทองนะครับคือวัดม่วงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับที่เห็นนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ เป็นพระที่สร้างขึ้นเพื่อที่ฉลอง ครบรอบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่สร้างขึ้นตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูประวัติแล้วก็ไปเยี่ยมชมวัดที่สวยงามแห่งนี้กันนะครับซึ่งมีสถานที่สวยงามเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวรอไปติดตามชมกันครับ ประวัติความเป็นมาของวัดม่วง เดิมเป็นวัดร้างสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายพ.ศ. 2230 ณ แขวงเมืองวิเศษชัยชาญ เคยเป็นเมืองหน้าด่าน ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก ต่อมา ในพ.ศ. 2310 กรุงศรีอยุธยาได้เสียกรุงให้แก่พม่า และพม่าได้เผาผลาญบ้านเมืองวัดวาอารามและพระพุทธรูป ไปเป็นจำนวนมากสิ่งที่หลงเหลืออยู่ คือซากปรักหักพัง ของวัดวาอารามและพระพุทธรูป พ.ศ. 2526 ท่านพระครูวิบูลย์อาจารคุณได้เริ่มบูรณะ และสร้างเสนาศาสนสถานต่างๆขึ้นโดยได้รับการบริจาคทั้งเงินทำบุญ และแรงงานร่วมกันดำเนินการก่อสร้างจนกระทั่งวันที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2527 กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศยกฐานะให้วัดม่วงเป็นวัดที่มีพระสงฆ์ เมื่อวันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2529 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงพระราชทาน วิสุงคามสีมาให้แก่วัดม่วง ต่อมาพ.ศ. 2550 2534 ท่านพระครูวิบูลย์อาจารคุณ ได้รวมพลังจิตอธิษฐานร่วมกับประชาชน ผู้มีจิตศรัทธาทั่วประเทศ สมทบทุนสร้างพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อน้อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระนามว่าพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ มีหน้าตักกว้าง 62 เมตร สูง 93 เมตร ก่อสร้างเสร็จเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พ.ศ. 2550 ร่วมเป็นเวลาการก่อสร้างทั้งสิ้น 16 ปี นับตั้งแต่ พ.ศ. 2535 ถึง พ.ศ. 2550 เป็นต้นมาครับ หลังจากเราเยี่ยมชมวัดม่วงนะครับ ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คงรบกวนนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่เดินทางผ่านไปผ่านมา ก็แวะมาเยี่ยมชมนะครับ ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสวยงามเยอะแยะมากมายนะครับ ในวัดม่วงของเรานะครับ แล้วก็เราคงทิ้งท้ายที่รูปของพระพุทธเจ้านะครับ ที่ตั้งตระหง่านเป็นปริศนาธรรม ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่กลางแจ้งนะครับ เป็นปริศนาธรรมให้พุทธศาสนิกชนของเรานะครับ ได้ระลึกถึงตลอดไป เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของเราต่อไปครับ